สวัสดีตอนเที่ยงครับพี่น้องอยู่กับช่องบักเด็จ channel ครับผม วันนี้ผมก็จะพามาดูปลากัดนะครับ ที่สวนจตุจักรกรุงเทพนะครับ หลังจากที่ไม่ได้มาประมาณ2เดือนแล้วนะครับ มาดูร้านแรกเลยครับ นี่ร้านแรกครับ เป็นปลากัดถุงนะครับ นี่ครับ ดูกันเองครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับ ถ้าเป็นถุงแบบนี้นะครับ เนี่ย ดูกันยาวๆเลยครับ เนี่ยหม้อสายกัดครับตัวนี้ อันนี้ปลากัดจีนครับปลากัดจีน ปลากัดจีน ร้านนี้เขาก็จะมีขายอุปกรณ์ด้วยครับ อุปกรณ์การตักปลา ไม่แพงครับ 10 บาท 20 30 40 นะครับ นี่จะเป็นร้านที่2ครับ เป็น ปลากัดป่านะครับ ปลากัดป่า นี่ก็จะมีไม้น้ำนะครับ ไม้น้ำ นี่เอาไว้ให้ปลากัดนะครับ มันจะได้ดูเหมือนธรรมชาตินะครับ นี่ครับไฮบริดครับ สีน้ำเงิน นี่น่าจะเป็นร้านเจ้าประจำนะครับ ที่อยู่ตรงนี้เลยครับ ว่า2เดือนที่แล้วที่ผมมาถ่าย แกก็ยังอยู่นะครับ แสดงว่าเป็นเจ้าประจำนะครับ นี่มีสีแดงด้วยครับ นี่มันอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับเพราะว่ามัน กล้องผมมันย้อนแสงนะครับ เนี่ยครับ แถบนี้จะเป็น ปลากัดป่านะครับเนี่ยแถบเนี้ย เขากั้นมันไว้ครับมันก็เลยไม่ได้พึงไม่ได้พอง ให้เราได้เห็นนี่ครับ นี่ก็จะขายพวกเกลือพวกน้ำอามิแล้วก็น้ำเขียวด้วยนะครับ แดงนะครับก็ยังมีขายอยู่นะครับ ใบหูกวางเขาก็ขายครับ นี่เป็นอีกร้านหนึ่งนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นร้านเจ้าประจำนะครับ นั่นจะเป็นนั่นปลากัดสีทองนะครับ3ตัว100 บาทนะครับ เนี่ยครับตัวข้างบนนะครับคู่นี้ผมไปถามเจ้าของร้านครับ ก็ราคาก็หนักอยู่นะครับ นี่ครับ อันนี้น่าจะเป็นสีเหลืองนะครับไม่ได้ออกทอง นี่ครับเนี่ยตัวนี้ครับ หางวับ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 นะครับผมถามแม่ค้า คนขาย คู่ละ1,000นะครับตะกี้เนี้ย โอ้เขาบอกว่าขายดีนะครับ นี่ก็จะเป็น ไอ้แกเล็กซี่ตัวเมียนะครับตัวละ50 บาท ก็ สีก็ตามราคานะครับ นี่อันนี้จะเป็น น่าจะเป็นปลากัดยักษ์นะครับตัวเบลเลอร์เลยนะครับ นี่ครับมีหลายสีครับ นี่ครับปลากัดยักษ์ ตัวเบลเริ่ม ดูกันไปเรื่อยๆครับยาวๆครับ ไม่ค่อยเห็นนะครับกล้องมันย้อนแสง นี่ก็จะเป็นอีกร้านหนึ่งแล้วนะครับ มันไม่ค่อยชัดนะครับ ผมไปวันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์ ไปก็จะเที่ยงแล้ว วันนี้คนไม่ค่อยเยอะครับ นี่ครับ อันนี้ปลากัดยักษ์ครับ ปลากัดยักษ์ก็เยอะหนูนะครับ น่าจะมีเกือบทุกร้านนะครับ น่าจะได้รับความนิยมอยู่นะครับ นี่ถุงก็ไม่แพงครับ ตัวละ50-40นะครับ ก็มีตัวสวยครับ แล้วก็ ตัวไม่สวยครับ ไปเลือกไปชมแล้วแต่ชอบครับ นี่ อันนี้น่าเป็นตัวเมียครับ ตัวเมีย ไม่แพงครับ ตัวเมีย บางตัวก็สียังไม่ลอก สียังไม่เข้านะครับ บางตัวก็เข้าไม่หมดนะครับ นี่ อันนี้ก็ตัวเมียครับ เขาน่าจะผสมกันมานะครับ ผสมพันธุ์กันมา หลายสายพันธุ์ มืดๆนะครับ นี่ก็จะเป็นอีกร้านหนึ่งนะครับ ไม่แพงครับ อันไหนที่มัดถุงไม่แพง อันนี้ก็ ราคาตามถุงเลยครับ อันนี้ก็30 บาท15 บาทก็มีครับ คาเทล 10 บาทครับ นี่ แล้วแต่ชอบครับ เอาไปขายต่อก็ได้ครับนะ นี่ครับอันนี้ก็ตัวละ10 บาท อันนี้เป็นหม้อฮาร์ปครับ10 บาท ไม่แพงครับ นี่น่าจะเป็นหูช้างครับ หูช้าง สีไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่ครับ20 บาท นี่น่าจะเป็นปลากัดจีนนะครับ คลิปยาวๆ แล้วก็มาต่ออีกร้านหนึ่งครับ ร้านนี้ก็จะ มีราคาหน่อยนะครับ ปลาก็มีแต่ตัวสวยๆนะครับนี่ อันนี้ก็แดงแป๊ดเลยนะครับ อันนี้ซามูไรครับ นี่ ซามูไร ร้านนี้ซามูไรเยอะครับ อันนี้เฮลบอยครับ นี่ครับมีแต่ซามูไรหมดเลยครับข้างบน ผมถามแม่ค้าแม่ค้าบอกว่าตัวละ300ครับเนี่ย ตัวละ300ครับ โตแล้วครับ3 เดือน4 เดือนแล้ว สามารถเอามาเทียบแล้วก็ผสมพันธุ์ได้เลยครับ ตัวละ300นะครับ อันนี้ตัวผู้นะครับ ตัวเมียก็มีนะครับร้านนี้ นี่ครับอย่างโหดครับ นี่แกเล็กซี่เหลืองครับ ยังไม่พอง ดูครับพองแล้ว สวยครับ แกเล็กซี่เหลืองตัวนี้600นะครับ ตัวละ600ราคาก็ไม่ธรรมดานะครับ คุณภาพก็ตามเกรดเลยนะครับ ปลาสวยก็แพงหน่อย เป็นเรื่องธรรมดาครับ แล้วก็มาอีกร้านหนึ่งครับ ร้านข้างๆกันนะครับ ร้านนี้ก็เป็นร้านเจ้าประจำนะครับ มาครั้งไหนก็เจอครับ ตัวละ150 บาทครับ อันนี้ สีธงชาติครับ ก็มีราคาหน่อย น่าจะตัวละ500นะครับ ตามป้ายเลย อันนี้หม้อยักษ์ครับ ตัวบักเอฟ ปลาร้านนี้ก็มีหลายสายพันธุ์นะครับ ให้เลือกนะฮะ นี่ก็เรดดราก้อนครับ โซนนี้น่าจะ ตัวละ100นะครับ แล้วก็มาอีกร้านหนึ่งครับ ร้านนี้น่าจะเป็น แกเล็กซี่ครับ บรรดาแกเล็กซี่นะครับ สวยครับร้านนี้ นี่เหลืองครับ Yellow Galaxy ครับ ราคาก็ตามขวดโหลเลยนะครับ ข้างล่างก็จะเป็น300สวยครับปลาร้านนี้ นี่แดงออกแดงเลยครับ เนื้อแดงเลย นี่ออกจะเนื้อส้มๆหน่อย นี่ครับ ข้างบนก็จะมีราคาหน่อยนะครับ ข้างบนก็จะประมาณร้อยไม่ใช่350ครับข้างบน มีทั้งตัวผู้ตัวเมียนะครับ ผมก็ได้ปลาจากร้านนี้นะครับมาคู่หนึ่งนะครับ เป็นกาแล็กซี่นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะลงคลิปให้ดูนะครับ ว่าผมได้ปลาคู่ไหนมานะครับ ถ้าโอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ